อันนี้เขาเรียกว่าละมุดพันมะกอกนะครับ เราจะลองชิมกันดู ผมอยากผลักดันให้มีร้านค้าชุมชน ในบริเวณตลาดค้าปลีกค้าส่งในเขตตลิ่งชันทวีวัฒนา เพื่อเพิ่มช่องทางในการขายผลผลิต ให้แก่พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรในเขตตลิ่งชันและทวีวัฒนาครับ ครับผมสนับสนุนให้มีการปลูกพืชผักสวนครัวลักษณะนี้นะครับ เพื่อใช้บริโภคภายในครัวเรือนนะครับ แล้วก็ถ้าเหลือเกินกว่านั้น ก็สามารถแบ่งปันให้เพื่อนบ้านหรือว่าญาติพี่น้องได้ ตามวิถีดั้งเดิมของชุมชนเขตตลิ่งชันทวีวัฒนานะครับ ซึ่งถ้าหากเราสามารถผลิตได้ในปริมาณที่มากขึ้น เราก็สามารถส่งไปที่ร้านค้าชุมชนได้นะครับ ถ้าเกิดผลิตได้มากเกินกว่านั้นอีก ก็สามารถส่งไปที่ร้านค้าขายส่งได้นะครับ ซึ่งในเขตตลิ่งชันทวีวัฒนาเราเนี่ยมีตลาดลักษณะนี้หลายแห่งเลยนะครับ อาทิเช่น ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับ ตลาดดอกไม้ ตลาดค้าส่งธนบุรี ตลาดสนามหลวง2นะครับผม ซึ่งการทำนโยบายนี้ก็จะเข้ากับนโยบายพรรคประชาธิปัตย์ของเรานะครับ ซึ่งคือการสร้างเงิน สร้างงาน สร้างอาชีพครับ เลือกผมนายแพทย์ Pollawit Charoenpong ผู้สมัครเขตตลิ่งชันทวีวัฒนาเบอร์ 3 อยากให้ตลิ่งชันทวีวัฒนาสวยขึ้นและรวยขึ้น เข้าคูหากาบัตรสีม่วงเบอร์ 3 นะครับ
เลือกเลยหมอ Pollawit เบอร์ 3พรรคประชาธิปัตย์พึ่งพาได้ เลือกเลยหมอ Pollawit เบอร์ 3รับใช้ประชาชนคนทุกภาค เลือกเลยหมอ Pollawit เป็นสสเขตตลิ่งชันทวีวัฒนา เลือกเลยหมอ Pollawit เลือกเลยเลือกเลยหมอ Pollawit เบอร์ 3เบอร์ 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 3เลือกเลยหมอ Pollawit